เราก็ให้เกียรติคนที่เขาได้ตำแหน่งนะ เขาก็สวยเขาก็ฉลาดเขาก็สง่าในแบบของเขานะ แต่อย่างน้อยอแมนด้าน่ะ ควรต้องเข้ารอบ top 5 ดิฉันไม่ได้เชียร์นางงามเลยนะ ในชีวิตเนี่ย มาเชียร์ปีนี้เพราะว่าเขาเป็นคนฉลาด think positive อแมนด้า แล้วโดยรูปร่างของเขา โดยหุ่น ตลอดจนการ present ชุดทุกสิ่งทุกอย่างความอดทน ความขยันในการเตรียมการความละเอียดอ่อน ที่ตัวเองนั้นจะต้องทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ เขาเตรียมการบ้าน เขาเรียกได้ว่าเขาทำการบ้านแบบตั้งใจสุดๆ ไม่ใช่ว่าแค่ไป คือหนึ่งสัปดาห์เนี้ย แม่คิดว่าคงไม่สามารถทานอาหารเผ็ดได้ เพราะว่าได้รับแกงมาจากป้าพอล่าแบบเต็มๆ แต่แม่ก็กะจะส่งโป๊ะแตกกลับไปหาป้านะคะเป็นของขวัญตอบแทน เพราะว่าป้าโป๊ะมากค่ะ คนทั่วโลกเห็นได้เลยค่ะว่ามันไม่แฟร์อะไรพระเจ้าช่วย เอาเป็นว่าเราก็ให้เกียรติคนที่เขาได้ตำแหน่งนะ เขาก็สวยเขาก็ฉลาดเขาก็สง่าในแบบของเขานะ แต่อย่างน้อยอแมนด้าน่ะ ควรต้องเข้ารอบ top 5 ดิฉันไม่ได้เชียร์นางงามเลยนะ ในชีวิตเนี่ย มาเชียร์ปีนี้เพราะว่าเขาเป็นคนฉลาด think positive อแมนด้า แล้วโดยรูปร่างของเขา โดยหุ่น ตลอดจนการ present ชุดทุกสิ่งทุกอย่างความอดทน ความขยันในการเตรียมการความละเอียดอ่อน ที่ตัวเองนั้นจะต้องทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ เขาเตรียมการบ้าน เขาเรียกได้ว่าเขาทำการบ้านแบบตั้งใจสุดๆ ไม่ใช่ว่าแค่ไป แต่ต้องไปชนะ นี่คือสิ่งที่เราประทับใจ แล้วก็บอกได้เลยค่ะว่า อะไรอะเดินสวยขนาดนี้ ประทับใจมากพี่ลูกเกดสอนได้ดีมาก Skywalk คงจะขอเรียนเชิญ ทั้งพี่ลูกเกดแล้วก็เชิญทั้งน้องอแมนด้า มารายการ Project Runway ของดิฉัน Project Runway Thailand แม่ซื้อลิขสิทธิ์มาเรียบร้อยแล้ว แต่บริษัทหนึ่งอะที่แม่จะไม่ซื้อลิขสิทธิ์อีกเลย คือเทเลมันโดพระเจ้าช่วย ส่งละครลาตินมาเต็มไปหมดเลยให้แม่เลือก รู้จักกันมาตั้งสิบกว่าปีละ เป็นเจ้า top 5 ของลาตินอเมริกา พระเอกก็หล่อทั้งนั้นนะนะ แต่เที่ยวนี้ไม่สามารถเอาผู้ชายมันล่อแม่แอนได้ เพราะว่าฉันไม่ซื้อเธอละ ดิฉันจะเก็บเงินเอาไว้ จะถนอมเงินของฉันเอาไว้ ไม่ซื้อละครลาตินละ แต่จะเอาเงินมาสังคายนา เวทีการประกวดของป้าพอลล่าดีกว่า เราไปเจอกันค่ะ